ค่ะ
เอา
12 วินาที
ไม่ดนเท่าไหร่
12 วิเข้าไปก็เหยียบปุ๊บเหยียบปุ๊บเดี๋ยวก็ออกมาเลย พอเขาหยุดเสียงก็หยุดออกมา
ฆ่าเชื้อนอนตื่นสายได้บ่
เอาเท้าออกเอาเท้าออก
ฮะยานี่ฆ่าเชื้อนอนตื่นสายได้บ่
ไม่เลี้ยวแค่นั้นเดียว
บ่โอ้อันนี้คืออยู่
สนักหนังสติ๊ก
เออ
เอ็มอาจารย์
เอา รับหูรับตานี่ได้หรอ ปิดจมูกน้ำ หันคางก็ดีหันหน้าหันหลัง มันทั่ว รับตาไปแน่ เดี๋ยวยาจะเข้าคาที่ตา
บ่ต้องเหยียบแซ่เด้อกดที่เดียวแล้วก็อันปล่อยโลด
นู่นให้มันได้ชื่อด้วยตู้พ่นยาฆ่าเชื้อ พลังงานแสงอาทิตย์ตัวนี้นี่ บ่ธรรมดาเลย
อย่างรู้ เอาบังคับว่า
ฆ่าเชื้อนอนตื่นสายน้ำนี้เดินบ่อยเด้อ
บางจากโอดเลยมันตัวยาวบางจากโอดเลย
เปียก
โอดแสดงให้โลกรู้เลย
นะยังว่าสิหา
เหยียบปุ๊บก็วางเท้าปั๊บเลยเหยียบปุ๊บก็วางปั๊บ
สิหาเอาคุณนายคุณนายตื่นสวยกับคุณชายตื่นสายเอาไปปลูกไว้เด้อ
หมุนออโต้ ออโต้กันไปแล้วไปแล้ว แต่หมุนจนวันนี้ไปวันเดินเลย
วินปะ วินปะ
ถ่ายมาทางคณะสงฆ์น้ำเน
ของสะสม หัวกระจายเลยวะ
มันคลายเสื้อตื่นเช้ามากผมลนหัวล้านเมื่อตัวจะไม่เอายุ่งเลย
ลูกค้ามาพักนี่คันบ่ขาเสื้อบ่ให้เขาพักของเด็ก
มันต้องยังสั้นแล้ว ไปขึ้นรถ
ย่านเพิ่นบ่ย่านอีหยังเขาไปกดปุ๊บก็วางขาปั๊บโลด
นี่ละคนทายหลายๆเชื่อหลายนี่ เชื่อตื่นสายเชื่อขี้เก๊กเชื่ออืดอาด
12 วิ แป๊บเดียว
หลับตาเนี่ยที่ล่ะเดี๋ยวยามันเข่าตา เยื่อบุตามันบอบบาง ที่อักเสบ
ฆ่าเสื้อก่อนเขาวัดปลอดภัยปลอดโรค
วันนี้ต้องฆ่าเชื้อขี้คุยด้วย
<laughs>
คุยเก่งโม้เก่งกลางค่ำกลางคืนไม่หลับไม่นอนคุย ฆ่าแมงโมด้วยนะแมงโมมันเยอะ แมงโมแมงเมา
ยังกังเว้นในเฮียนหนังสือบ่พระอาจารย์อยู่วัด อยู่วัดนี่ได้เฮียนบ่เขาไปเฮียนพุ่น
เข้าพรรษาจังสิเฮียน
อ๋อ
เข้าพรรษาสิสอนนักธรรม ตีโทเอกอยู่ที่วัดเจ้าของ
อ๋อ ตอนนี้ไปเฮียนพุ่นอยู่
ตอน โรงเรียนยังไม่ทันเปิดเทอมพุ่น1 กรกฎาคมพุ่น
อ๋อยังไม่เปิด อ๋อยังไม่เปิดคือกัน
เขาสิเปิดเงาเลยสินะ
ที่นี่ก็ต้องซ้อมบทแล้วอยู่ในวัดซ้อมเดินบิณฑบาตซ้อมห่มผ้าซ้อมหยังตัว
นั่นแหละ
ต้องซ้อมต้องฝึก
สงสัยวันนี้พลาดได้หลายเชื้อ เอา